คราวที่แล้วใครซื้อไม่ทันนะครับเพราะนั้นตอนนี้มาซื้อตอนนี้ได้เลยเข้ามาอีกหนึ่งคันรับประกันโคตรคุ้มเลยนะฮะหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้นะครับช่วงนี้จะมีคุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะทั้งใน ไลน์ แอดและก็เพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็มีหลายท่านโทรเข้ามาคุยกันหลังไมค์อันพี่อยากได้หัวเดี่ยวออโต้มีหัวเดี่ยวออโต้เข้ามาหรือยังขอเป็นรีโวนะเพราะนั้นคลิปนี้จัดให้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะฮะว่ารถมันมีแค่คันเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสในการที่จะจอง เป็นเจ้าของคนแรกก่อนได้จองไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างการดูในคลิปนี้มาคือมันจองแค่ร้อยเดียวตรงนี้อันบอกเลยว่าอันจริงจังนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันหาค่อนข้างที่จะยากกว่าตัวเกียร์ธรรมดาแบบเยอะมากและถ้าเกิดอย่างเราไปดูตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยทำไมล่ะหัวเดี่ยวออโต้มือสองถึงเป็นทางเลือกในมุมแรกเพราะว่าราคามันแตกต่างจากตัวเกียร์ธรรมดาเยอะและรถมันต้องมีการรอและถ้าเกิดอย่างเราจำเป็นที่ต้องใช้รถเลยจะไปเสียเวลารอตรงนั้นทำไมครับในเมื่ออันขายในราคานี้ทุกอย่างครบทุกอย่างจบรถพร้อมใช้ เครดิตดีใช้เงินออกรถศูนย์บาทมาดูเครื่องกันหน่อยครับ ตัวนี้จะมีการเปลี่ยนใส่โช้คฝากระโปรงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยน็อตมันมีการขยับอยู่แล้วครับไม่ต้องไปซีเรียส มันทำเพื่อการบำรุงดูแลรักษาที่สบายนะเพราะนั้นเนี่ยเราหาเหตุผลในการเปลี่ยนใส่โช้คฝากระโปรงเนี่ยมันก็ไม่มีอย่างอื่นหรอกครับ หลายคนจะบอกว่าเขาเปลี่ยนเล่นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีการทำอะไรมาหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตัวนี้มันรถปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับอันจะบอกให้กับคุณลูกค้าได้ทราบกันในคลิปนี้ทีเดียวเลยว่าอันมีเข้ามาแล้วเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคือมันจะทั่วถึงกันทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับว่าโทรมาทักไลน์มาทักเพจมาใครคนใดคนหนึ่งที่ทักมาในช่องทางเหล่านั้นจะจองนั่นแหละครับคือคนแรก อันจะรอผู้โชคดีได้เป็นเจ้าของหัวเดี่ยวออโต้คันนี้ที่นี่แหละ ตรงนี้เนี่ยอันรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อทำให้ และรับประกันเลยว่าราคานี้เหมือนกับตัวราคาเดิมแต่ตัวนี้พิเศษกว่าตัวก่อนหน้านี้นะฮะ สองจุดสี่ ลิตร หก เกียร์ เพจไม่อยู่แล้วเปลี่ยนตำแหน่งไปแล้วนะครับคราวนี้อันจะให้ดูตัวด้านข้าง ล้อคู่หน้าเนี่ยเป็นของเดิมติดรถมา ไม่ต้องไปซีเรียสหรือว่าต้องดูกับตรงนี้ให้มันเยอะเสียเวลาครับเพราะว่ายังไงล้อแม็กมันก็ได้อยู่แล้วนะฮะไฟเลี้ยวแก้มข้างฟิล์มติดแล้วคิ้วกันศาสตร์มีแล้วคราวนี้ให้ดูตัวด้านในแดนขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้น จะเป็นหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้แต่จะไม่ใช่หัวเดี่ยวเกียร์ออโต้แบบปกติที่เราเคยเห็นกันออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย คราวนี้นะครับมันจะได้นอกเหนือจากหัวเดี่ยวออโต้ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะมีเป็นกล้องมองหน้ารถของ Toyota แท้นะครับแล้วก็ตัวชุดล่างเนี่ยจะเป็น Wireless Charger เดี๋ยวตัวระบบไฟทุกอย่างอะไรพวกนี้อาจจะมีการเช็คให้ก่อนที่จะส่งมอบนะครับเพราะว่าอย่างแบบเนี้ยคือมันเป็นการติดตั้งเองนะฮะเข้าใจไหมฮะคุณลูกค้ามันเป็นการติดตั้งเองนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวในส่วนของตัวระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับตัวออปชั่นตรงนี้อันจัดการให้เขาเนี่ยอันให้ดูตรงนี้หน่อยฮะกล้องมองหลังนะครับตัวเนี้ยมีใส่กล้องมองหลังมาด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านท้ายกันอีกทีหนึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะคือเอาง่ายๆครับจอติดรถเนี่ยคือมันมีอยู่แล้วเราอยากจะให้มันมีกล้องมองหลังก็สามารถซื้อแล้วก็เอามาต่อสายเสียบใส่กับจอตัวนี้ได้เลยเพราะว่าอย่างขนาดเนี่ยคือมันเป็นตั้งแปดนิ้วนี่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ คือหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมก็อยากจะซื้อที่มันได้แบบนี้บางทีอาจจะไม่ได้มีการติดตั้งให้แต่ไม่ใช่ว่าเราติดตั้งเองไม่ได้คือราคามันไม่แพงครับ ราคามันไม่แพงแบบเนี้ยอันถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคือถ้าเกิดอย่างในอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นการดูยูทง YouTube จอพวกนี้มันสามารถที่จะปลดล็อกได้อาจจะเล่นแอปพลิเคชันอย่างอื่นที่นอกเหนือจากที่มันมีมาให้เดิมจากโรงงานเขาจะเรียกว่าเป็นการปลดล็อกนะฮะแต่ตรงนี้คืออันทำไม่เป็นและอันก็ไม่มีคนที่รู้จักทำเป็นด้วยนะครับเพราะนั้นตรงนี้คุณลูกค้าสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้แต่ถ้าเกิดจะซื้อคันนี้กันมันต้องไปทำอีกไหมฮะไม่ต้องไปทำแล้ว Wireless Charger ก็มีนะครับคราวนี้พาไปดูตัวด้านท้าย ช่วงล่างคันเนี่ยรถมีการเสริมแหนบมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะลองนับให้แบบคร่าวๆนะโช้คมีการเปลี่ยนมา ชุดด้านล่างเนี่ยก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดข้างล่างแปดข้างบนสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองฝั่งละสิบสองแผ่นนะครับแล้วก็จะเป็นตัวโช้คบรรทุกอันนี้ไม่แน่ใจว่าของอะไรนะรวมช่างเพลารอยอ่ารวมช่างเพลารอยนะครับท่อเดิมทุกอย่างคือเดิมทั้งหมดแล้วก็ตัวกล้องมองหลังเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของข้างป้ายทะเบียนตรงนี้นะฮะล้อไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วเพราะว่าเป็นตัวล้อกระทะผ่าแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยถือว่าเป็นหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้อีกคันที่อ่านว่าพอเวลาที่เราจะจับต้องหรือว่าเราจะเลือกรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ยอันแนะนำมาเลือกคันนี้ได้เลยนะครับคือในการจองรถเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเห็นเป็นแบบเจ้าแรกๆหรือว่าเคสแรกๆนะจองก่อนดีกว่าครับเพราะว่ารถมันหาค่อนข้างที่จะยากนะฮะหัวเดี่ยวออโต้คันนี้ลืมบอกไปอย่างหนึ่งตัวนี้รถปียี่สิบสองเลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะฮะ warranty ศูนย์เหลือ warranty ร้านมีให้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอันพี่จุกจิกนะจุกจิกเดี๋ยวอันต่อศูนย์ให้แค่นั้นจบเลย คราวนี้เนี่ยราคา ราคาสำหรับปียี่สิบสองหัวเดี่ยวออโต้คันนี้ตั้งขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ให้ตายนะครับ ปียี่สิบสองไมล์หมื่นแปดเกียร์ออโต้กล้องมองหลังมี wireless charger กล้องมองหน้ารถโตโยต้า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคราวนี้เอาแบบนี้ ดูในคลิปอันมาอันไม่ขายรถเปล่าแบบนี้ให้แน่นอนครับล้อแม็กคู่หน้าเลือกลายได้พร้อมยางใหม่จัดเต็มเต็มที่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวชุดหลังมันเสริมแหนบกับใส่มาเป็นล้อกระทะบรรทุกและก็ยางบรรทุกแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันต่อมานะฮะนั่นคือใส่ตู้เลือกขนาดความสูงได้ตู้พุ่มพวงตู้ใจแอนตู้กำหนดระยะความสูงทำได้หมดฟรี แต่คราวนี้ครับถ้าเกิดฟังดูแล้วมันยังไม่ อิ่มอกอิ่มใจ งั้นเอาแบบนี้ไปด้วยคุณลูกค้าเครดิตดีหรือมีคนกู้ร่วมรับส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท สลิปบัตรใบรับรองเงินเดือนไม่ใช่กระดาษที่ไม่มีค่าเอามาแลกเป็นบัตรเติมน้ำมันอีก เก้าพัน บาท จองร้อยเดียวฟรีประกันเดี๋ยวซื้อให้ ถ้าเกิดยังอยู่ต่างจังหวัดไม่ส่งเดินทางมาเซ็นเอกสารอันมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านรถอนุมัติแล้วไม่ส่งเดินทางมารับรถที่ร้านอันจะส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศ นี่แหละครับคือจุดสูงสุดที่เขาเรียกว่าของแท้ตอนเดียวแม่งต้องขายกันแบบนี้นะฮะเพราะนั้นมีแค่คันเดียวจองร้อยเดียวใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะอ้อสุดท้ายจดทะเบียนลงเล่มให้ด้วยครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ อย่ามัวช้าอย่ามัวรีรอท่านอาจจะได้เป็นผู้โชคดีเป็นเจ้าของคันนี้ก่อนสิ้นเดือนนี้ก็ได้โทรมาฮะและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ